อ่ะต่อมาเรื่องของคุณบ้างคุณเจ
ครับผม อ่าเรื่องนี้แบบเกิดแบบเพิ่งปีก่อนเลยครับปีก่อน
ร้อนๆนะ
จะเป็นวันที่เจนอนกลับหัวเหมือนกัน
ครับปีก่อน
ไม่
เออ
<laughs> กูถามจริง ถ้าพี่นอนกลับหัวแล้วมันสอยกับกระบะเนี่ยแล้วไอ้เจนอนกลับหัวอีกเนี่ยกูว่าไอ้เจต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วไม่ได้โรงพยาบาลธรรมดานะ
เออ
ต้องโรงพยาบาลหมอโรคจิตเลยล่ะ นะ
เออ
แต่ถ้าไอ้เจบอกใช่ครับพี่ผมนอนกลับหัววันนั้นนี่ฮาเหมือนกัน
คดีพลิกเหมือนกัน
เจว่าไงลูกเรามาเหตุเกิดที่ไหนเจ
มาของเจเป็นไง
อ่า
เรื่องของเจอ่ะ
ตอนต้องพูดถึงแบบแฟนเก่าผมครับแบบว่าผมแบบไปส่งแฟนเก่าผม
อุ้ย ครับ
อืม
ผมไปส่งแฟนเก่าผมแบบพี่ก็นึกภาพแบบต่างจังหวัดนะมันแบบมันก็ป่าเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ผมผมก็เลยแบบขี่ไปส่งแฟนผมอะไรอย่างงี้ตามปกติ
ครับ
แล้วแบบบ้านบ้านแฟนผมจะจะเป็นซอยแบบซอยแบบเปลี่ยวๆหน่อย และมีบ้านหลังเดียวเลยครับอยู่ตรงนั้นมีบ้านหลังเดียวในซอยเลย
หมายถึงบ้านแฟนคุณเนี่ยอยู่ในซอยนั้นหลังเดียวเลยที่นอกนั้นเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรอ
หลัง แบบฝั่งขวาเป็นฝั่งฝั่งขวาเป็นบ้านแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นป่าแล้วครับ
อ่า
แล้วเป็นซอยแบบตรงไปมืดๆนะแล้วก็มีไฟอยู่แค่หน้าบ้าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ขี่ไปหน้าบ้านนะครับขี่ไปหน้าบ้านแล้วก็ส่งแฟนผมปกติแฟนผมปกติแล้วก็ผมก็เออรอรอแฟนผมเดินเข้าบ้านไปแล้วผมกำลังจะกลับแล้วผมได้เห็นเหมือนแสงมาจากข้างหลังผมก็เออแสงเนี่ยว่าคงแบบมอไซค์ไม่ก็รถอะไรสักอย่างอ่ะผมผมก็เลยรอรอให้เขาผ่านไปก่อน
ครับ เออเออเออ ครับ
ผมค่อยกลับรถออกได้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ผมก็เลยรอก่อนรอก่อนผมแต่ผมไม่ได้หันไปมองนะว่าเป็นอะไรแต่ผมรอจนแบบแสงหายแล้วผมกำลังจะกลับหันไปมองแล้วมีแบบผู้ชายคนหนึ่งยืนข้างๆผมครับ
อืม
ยืนแบบแบบประชิดเลยนะครับพี่มันยืนแบบยืนประชิดเลยอะ
เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
กูคิดว่าเป็นพ่อแฟนมึงหรือเปล่า
ยืนแบบ
เป็นพ่อแฟนมึงหรือเปล่าเจไอ้นมมึงมาลูกกูไปไหนมานี่มึงตลกอีกแล้วอาร์ต
บอกไอ้นม เออนี่พี่ <laughs> วันนี้พี่ดึงไปเยอะเหมือนกัน หันไปแล้วเห็นหน้าเห็นเห็นหน้าเห็นตาเขาไหมครับ
ผู้ชายใกล้ๆเลย
เห็นชัดเลยครับ
มาในสภาพที่ดี
เห็นชัดเลย เป็นแบบผู้ชายกลางคนครับแต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ยแบบหน้าแบบไร้ชีวิตเลยครับ
ครับ
คือร่องรอยอ่ะ
หน้าแบบ คนคนแบบไม่มีชีวิตแต่ที่มันแปลกอย่างหนึงคือเขายิ้มแบบเหมือนฝืนยิ้มอะพี่พี่นึกภาพออกไหมครับแบบยิ้มแบบฝืนยิ้มอะยิ้มแบบแข็งๆอะครับ
เหมือนอารมณ์แบบคนแบบหมด
หมดอะไรตายอยาก
หมดสิ้นไปแล้ว
เออ
ครับ
เออ
แต่เขาแบบผมผมผมก็คิดในใจตอนแรกนะครับว่ามัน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 ไปเล่นอะไรมาหรือเปล่าวะ
เออ
อืมเดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนมึงลอยลอยมาหรือเปล่า
ไอเจเดี๋ยวก่อนคือคุณเนี่ยส่งแฟนเรียบร้อยแล้วแฟนคุณเข้าบ้านไปแล้วถูกต้องไหม
อืม
คุณคุณกำลังจะรอกลับรถคุณเห็นไฟคุณเห็นไฟเนี่ยจากกระจกมองหลังหรือคุณหันไปมอง
ใช่ครับ เอ่ออะไรนะครับพี่
แป๊บแป๊บห่างตา
คุณคุณเห็นไฟเนี่ยคุณหันดูจากกระจกมองหลังหรือหันไปมอง
ผมแบบผมแบบนั่งอยู่รถแล้วก็แบบผมไม่ได้มองเลยครับผมแบบเห็นได้ได้เห็นแบบรู้ว่าเป็นแสงมาจากข้างหลังอะไรเงี้ยพี่
หางตาอะไรอย่างนี้สมมุติอะไรอย่างนั้นเอาโอเคแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณก็เลยคิดว่าจะให้รถคันนี้แสงไฟมันเป็นรถใช่แล้วคนนี้ไปก่อนแล้วคุณค่อยกลับรถแบบ
อืม
อ่า
ชัวร์ๆถูกต้องไหม
เออ จังหวะที่รออยู่นั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
จังหวะที่รออย่างนั้นเองคุณหันกลับมาเนี่ยคุณเจอผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆคุณเลย
ใช่
ครับ
เห็นทั้งตัวเลยใช่ไหมเจ
เห็นทั้งตัวเลยครับพี่
หน้าซีดอะไรอย่างงี้หมายถึงว่าเขาหน้าซีดแล้วก็ยิ้มแบบฝืนๆอย่างงี้
ลอยลอย
แบบ ครับแบบ
กูทะ
เหมือนแบบ
อ่า
แบบมองไปทางไหนก็ไม่รู้ครับแต่แบบมันแล้วก็แบบเขาก็ถามผมแบบถามเขาพูดกับผมนะครับว่าจะไปไหน
เอ้า ถามเรา
ถามผมเลยว่าจะไปไหน
ตอนนั้นเราขับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะเธอบอก
รถมอเตอร์ไซค์
เออเป็นมอไซค์ครับ
มอไซค์โอ้โหโอ้โห
ครับ
หายต่อหน้าต่อตาเนี่ยเหรอ หายไปอ่ะ
อะไรหายเขายังไม่บอกว่า
เอาเหรอ
อะไรของพี่บูวเนี่ย ยังไม่หายเขาถามว่าจะไปไหนจะไปไหน
อ๋อ ฟังฟังมันหายไป
โอ้ตายแล้วนะฮะช่วยดึงพิธีกรผมกลับมานิดนึง
เออ ช่วงนี้งานเยอะด้วยดิ
ครับผม
เอาโอเค
เขาถามเราว่าเราจะไปไหน
ผู้ชายคนนั้นถามนะ
ใช่
แล้วไงต่อเจตอบว่าอะไร
ครับ
ผมก็บอกว่าเอออ๋อจะกลับบ้านครับผมก็เลยแบบใจดีสู้เสือไปเลย
จะกลับบ้าน
เออจะกลับบ้านครับ
เลือกที่จะตอบเขาด้วยนะ
รีบรีบตอบเลยครับแล้วแล้วเขาบอกว่า
อ่าแล้วยังไงต่อฮะ
เอ่อได้อะไรมากิน
ได้อะไรมากิน
ผม ผมก็ เอ่อบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรมาครับ เอ่อแล้วเขาก็ถามอีกว่า
อืม
เอ่อจะกลับเลยเหรอ
คือสนทนากันต่ออย่างเงี้ยต่อปากต่อคำกันอย่างงี้
อยู่ได้ยังไง
ต่อปากต่อคำเลยครับพี่แบบพูดกันอย่าง
อืม
คุยอะไรเหมือนคนน่ะเหมือนคนคุยกันอย่างเงี้ยอ่ะใช่ไหม
นี้แต่แค่แต่ผม เออใช่ครับแบบเหมือนคนคุยกันแต่ผมไม่รู้จักเลยนะว่าใคร
เออเออ
เออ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 
เราก็ตอบเขาอยู่งั้นอ่ะ
และแต่ แต่แต่สิ่งที่ผมเห็นคือเขาไม่ตาเขาไม่ได้มองผมเลยครับ
อืม
และเขาแต่ทุกครั้งที่เขาพูดเนี่ยคือหน้าเขายิ้มอยู่ตลอดเลยนะครับพี่
คือลอยลอยอยู่แหละ
อ่า
เหมือนได้เดินไปทั้งสองสามหลุมได้
ครับผม
อ่ะแล้วก็ยังสนทนากันอยู่ส่วนคุยกันถึงประโยคประมาณไหนครับ
เรื่องไงต่อเออ ประมาณไหนเออ
เออแบบประโยคประโยคสุดท้ายนะครับก็คือว่าเขาว่าจะจะกลับเลยเหรอผมก็ว่าครับจะกลับเลยแล้วเขาก็แบบ เดินเดินตรงไปในซอยแบบที่ว่ามันมืดนะครับ
อืม
เราเขาก็เดินไปแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรละเออเชี่ยแปลกดีเว้ยอะไรเงี้ยผมก็
อืมอืม
โอ้ยเหี้ยภาพตอนนั้นนี่ถ้าเกิดขับ
เออ
ไอ้ที่นึก
ออกไปแล้ว
เออ
ภาพเนาะ
ซ้อนหลังอยู่เนี่ยโอ้โห
โอ้โห
เออ
เหยียดไม่แล้วบอกไปด้วยโอ้โห
ไหนบอกไม่มีอะไรให้กิน
แต่ผมแบบแต่ผมแบบรถเริ่มแบบจะกลับรถออกนะพี่
ครับ
ผมเริ่มกลับรถออกผมก็ขี่ไปขี่ออกจากซอยผมก็ไม่ได้คิดอะไรละแต่ผมลองหันหลังกลับไปดูอีกที
เอาดีๆ
อื
ผมเห็นเขาตามครับ
เถอะ
มมึงนี่ท้าทายเหมือนกัน
มึงได้เอาเรื่องเหมือนกัน มึงเจออะไรไหม
เจ
เที่ยงมีทำกู
อ่ะครับพี่
เออ
มึงหันกลับไปดูเจมึงหันกลับไปดูใช่ไหมเจออะไรไหม
ผมเห็นแบบไอ้คนนั้นนะครับวิ่งตามผม
โอ
แล้วแบบโบกมือให้ผมอะ
้ อย่างเงี้ยนะ
ไอ้เจ
แบบโบกมือให้ผมแบบ
มึง
แบบแล้วก็แบบว่า
คือวิ่งตามแล้วก็ชี้เรามาที่เราอะนะ
แล้วแบบโบกมือด้วยครับพี่โบกมือแบบว่าโชคดีรัวๆอะพี่
โชคดีรัวๆไปมุมแมลง แล้ววิ่งตามมึงมาที่มอเตอร์ไซค์มึง คุณ
วิ่งตามเลยครับ
เดี๋ยวเจผมพูดจริงนะคุณจำได้ไหมความเร็วต่อกิโลเมตรของคุณบนหน้าปัดมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่
ข้อมืออยู่อย่างงี้
ผมตอนตอนตอนแรกผมแบบขับช้าๆพี่แต่ว่าตอนแบบผมเห็นแล้วผมก็บิดสุดเหมือนกันอะ
เย็ดเป็ด
ไอ้ที่ตอนหันไม่เห็นนะโอ้โห
เป็นมึงมึงอำขับมอเตอร์ไซค์มึงเอาจินตนาการมึง
ไอ้เหี้ยแค่หันพับไปเจอเขาที่กูก็ช็อกแล้วทิ้งทั้งรถแล้วไอ้เหี้ยอะไร
ไม่แล้วคุณไปไปยังไงอ่ะคุณบิดสุดเลยคุณหนีเลยอย่างนั้นเหรอ
ครับผมบิดหนีเลยครับจนแบบถึงผมถึงบ้านเลย
คือคุณไม่ได้หันไปมองอีกเลยว่างั้นเถอะ
ผมถึงบ้าน ผมผมไม่ได้หันไปมองอีกเลยครับพี่
คือ หันเอาง่ายหันครั้งสุดท้ายเห็นเขาวิ่งมาแล้วโบกมือให้คุณรัวๆแล้วคุณก็บิดสุดเลยยันถึงบ้านเลย
ผมใช่ครับพี่
โอ้โหดีนะหันไปดูซะหน่อยนะไอ้สัตว์มันก็ชิวอยู่เหมือนกัน
โอ้โห แล้วยังไงต่อเจ
แต่มันแบบพีค มันมันพีคตรงหลังเนี่ยแหละพี่คือแบบว่า
อ่าอ่าอ่า
ผมก็แชทไปหาแฟนผมว่าเราเจออย่างเงี้ยแบบหน้าบ้านเธอเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
มึงอย่าบอกนะ
แต่แต่แฟนผมบอกว่า
ยังไงต่อ
เจอใครเราเห็นเธอก็แบบอยู่ยืนอยู่คนเดียวตั้งแต่ต้นแล้วก็ขี่ออกไปเลยนี่
คือแฟนไม่เห็น
ไม่เห็นไง
อืมแล้วแล้วมีถามได้ถามประวัติไหมว่าแถวนั้นมันมีอะไรยังไงมีคนเคยเสียชีวิตหรือเปล่าหรืออะไร
อืม เจ้าที่เจ้าทางมั้งผมว่า
แต่แฟนผมบอกว่าตอนไม่กี่วันก่อนเหมือนแบบ
ครับ
เหมือนมีกันแบบยิงกันตายแถวนั้นอ่ะ
อื
เออ
มผมว่าเขาทรงทรง
เป็นไปได้แหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
หาที่พึ่งพาแหละหิวแหละ ไม่มีใครนะ
คือทุกอย่างผมโอเคหมดนะแต่ตอนที่วิ่งมา
ยก
bye bye เนี่ยหมายความว่าไง
ไม่เหมือน คง feeling แบบเหมือนตะเกียกตะกายมากกว่าน้องอาจจะเห็น
feeling อ่ะ เออเออไม่ไม่น่าจะเป็นเพราะเออผมว่าใน feel ของเจมันคงไม่มีแบบไปเก็บ detail อะไรได้
เออ เออ
ได้ครบอะไรขนาดนั้นนะคือเห็นไปปุ๊บเห็นแขนพับพับพับ
เออ
ก็ไม่ได้หันไปดูอีกแล้วอ่ะ
ประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์แล้วมีอะไรต่อมาจากนั้นไหม
อืม เออเรามีต่อไหมเรามีไปสืบไหมหรือว่าไม่มีแล้วก็มีแค่นี้
เออ ก็มีแค่นี้อะพี่
มีแค่นี้โน โอ้ก็เป็นเรื่องเจกูบอกเลยนะมึงเจอหนักอยู่นะ
อืม มันเป็นด้วยความเปลี่ยว
แล้วคุณไปทำบุญไหมถามแค่นี้ก่อนคุณเล่าให้ใครฟังไหม
เออ
เอ่อ
คุณเล่าให้แฟนฟังฟังพ่อแม่คุณฟังไหมหรือคุณไปทำบุญไหม
ผมเล่าให้แบบเพื่อนผมอะไรอย่างงี้ฟังหมดเลยครับพี่
เขาเชื่อไหมครับ
เชื่อไหม
เพื่อนผมก็ว่าเออคนมันเป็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 นดูดอะไรมาหรือเปล่า
ว่าเชียว แม่จินตนาการสังคมความรู้
มันก็ต้องมันต้องทรงๆนั้นอ่ะเออแต่คือก็อย่างว่านะครับผมก็ก็นึกถึงเขาก็ลอง
ทรงนั้นน่ะ
<coughs> ลองอุทิศส่วนกุศลเขานิดนึงแล้วกันนะครับเพราะเราไปกล่าวถึงเขาด้วยนะ
อืม
นี่แค่ปีที่แล้วนี่เองอะประเด็นอ่ะ
ครับ
อืม
โอเค
นะครับก็
เจ ขอบคุณมากนะครับเจ
อืม
รักษาสุขภาพนะช่วงนี้ฝนตกพายุเข้าแล้วก็เปลี่ยนฤดูด้วย
ครับ
นะครับเจ
นะ